สวัสดีค่ะ ยอดดอย ชาแนล นะคะ เช้านี้ พี่ก็จะพาทุกคนมาชมวิวในหมู่บ้านนะคะ ที่บ้านยอดดอยอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเมย์นะคะ ทักทายหน่อยลูก
ดีค่ะ
ดีค่ะ ชมวิวกันเลยนะคะ อันนี้คือวิวในหมู่บ้านนะคะ วิวก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านที่มาเช่าอยู่กับญาตินะคะ น้องเมย์ลูก หมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงคะหมู่บ้านยอดดอย น่าอยู่ไหมคะทุกคน หมู่บ้านค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่ยอดดอยมาเช่าอยู่นะคะ คือเมื่อก่อนเคยขายสังฆภัณฑ์มาก่อนค่ะ ตอนนี้พอเจอพิษโควิดนะคะ ทุกอย่างก็ขายไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยมาทำที่นี่ต่อค่ะ ที่จริงคุณป้าเขาก็ใจดีนะคะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง ก็แล้วแต่จะให้ แต่ว่าตัวเราเองก็อยากจะช่วยคุณป้าอยู่แล้ว เพราะว่าแกอยู่คนเดียวนะคะ บ้านนี้ แล้วก็เลยถือโอกาสได้มาดูแลเขาด้วย ดูแลที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวยังไงมาติดตามนะคะ ชีวิตประจำวันของยอดดอยหรือแม่แอนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวัน น้องเมย์ <laughs> ไปเราไปทำอะไรกัน
ทำเมนูไปกันเลย
ตอบ
วันนี้แม่แอนจะทำเมนูอะไรคะ
นี่ไงคะ เป็นเมนูที่ใครๆก็รู้จักค่ะ เป็นเมนูที่มีทุกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมไม่ได้เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของแม่แอนก็มีไม่กี่อย่างนะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แค่นี้เองค่ะ บางทีก็ใส่แม็กกี้นิดนึง เพราะว่ามันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเค็มด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทอดกันไหมคะ เมนูนี้เด็ดแน่ๆ วันนี้จะทำให้ลูกเมย์กิน เดี๋ยวมาดูวิธีทอดกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทอด
ต่อไปก็จะเป็นการทอดนะคะ นี่ตั้งน้ำมันไว้
ถามที่เราทำอะไรบ้าง
แอนทำได้บ้าง
ก็กำลังจะเจียวไข่นะคะ จะถ่ายแม่แอนถ่ายตั้งลม ก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะทุกคน เอาให้มันก่อนแม่เดี๋ยวน้ำมัน นะคะรอแป๊บนะคะรอน้ำมัน ร้อนนิดนึง รอให้ร้อนก่อนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงมือ เจียวไข่กันเลย อย่าไปใกล้มากร้อน โอ้ยยัง แรงนะ ไม่อยู่ด้านนี้ ลดไฟนิดนึงเดี๋ยวไข่จะไหม้นะคะ จะเป็นแขนไหมเนี่ยกระทะเล็ก มันไหม้หรือเปล่า เมนูนี้สะดวกที่สุดนะคะทุกคน อยู่ที่ไหนก็กินได้ค่ะง่ายมาก จะเจียวจะต้มจะตุ๋นนะคะ ทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ เย่เป็นแผ่นด้วย วันนี้ยอดดอยทอดไข่ได้สวยมากนะคะทุกคน เราใส่น้ำมันน้อยนะคะไข่ก็เลย จะไม่อมน้ำมันนะคะ ถ้าใครที่ชอบน้ำมัน มากหรือว่าน้อยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่บ้านจะไม่ค่อยกินมันจะไม่ค่อยกินทอดเลยเท่าไหร่ค่ะ น่าจะได้แล้วเนาะ ได้แล้วค่ะปิดไฟ ไปนะ ทีนี้ก็ นะคะข้าวสวย ที่เราเตรียมไว้ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ
ว้าว
อ้าวทีนี้น้องไม่โชว์เลย
สวยมากเลย
นะคะ ข้าวไข่เจียวนะคะสำหรับลูกเมย์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ แล้วก็กินคำใหญ่มาก แต่เราก็ คือ เราก็เป็นคนกินข้าวช้านะคะงั้นเราไปดูตอนกินเสร็จกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะเราก็
งามขนาดไหนก็มาเตอร์ของแม่แอนน่ะ
หลังจาก เดี๋ยวเราก็จะไปดูอาหารเช้าของแม่แอนต่อนะคะ แม่แอนกินอะไรคะ
เนสวีต้าค่ะ ตอนเช้าก็จะกินอันนี้นะคะ บางทีก็1ซอง บางทีก็ครึ่ง ก็จะมีไข่ต้มนะคะ อย่างมะตูมนะคะ1ฟองค่ะ แค่นี้เองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากทานข้าวอาบน้ำนะคะ น้องๆก็ได้มารวมตัวกันอย่างที่ทุกคนเห็น ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ ถามหาว่าน้องๆหายไปไหน บางครั้งก็จะมากันไม่ครบกันนะคะ ก็จะมาในวันที่เรามารวมตัวกันวันหยุดในบางครั้งนะคะ บางครั้งก็มาไม่ครบนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาชมมาติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องยอดดอย Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและให้เป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ ก่อนลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ